誓言落地声声此心天地可证。
ติ้งอ๋องไม่ผิดปล่อยตัวติ้งอ๋อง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 
ติ้งจิง ทหารกล้าจงฟัง ถอนทัพ พวกเจ้ากำลังทำอะไร บีบให้สละราชบัลลังก์ หรือก่อกบฏ พวกเจ้าไม่รู้สถานะของตัวเองหรือไง เจ้าเป็นทหารศัตรู หรือหนอนบ่อนไส้ พวกเจ้ารู้หน้าที่ของตัวเองไหม ปกป้องบ้านเมือง หรือเปิดศึกภายใน ข้ารู้ว่า พวกเจ้าทำเพื่อช่วยข้า แต่พวกเจ้า คือทหารของหนานเฉิน ไม่ใช่ทหารของข้า คนที่เลี้ยงพวกเจ้า คือประชาชนหนานเฉิน ไม่ใช่ข้า พวกเจ้าควรจะรบเพื่อหนานเฉิน เพื่อประชาชน ไม่ใช่รบเพื่อข้า ยิ่งไม่ควรเปิดศึกภายในเพราะข้า พวกเจ้าแตกแยก หนานเฉินจะวุ่นวาย พวกเจ้าไม่ใช่ทหารของหลิวเยียน พวกเจ้าเป็นกองทัพของฝ่าบาท พวกเจ้าเป็นกองทัพของหนานเฉิน พวกเจ้าต้องทำสิ่งนี้ให้ขึ้นใจ สำหรับข้า ไม่คู่ควรให้ทำเช่นนี้ ข้าเป็นนักโทษมีความผิด ควรถูกลงโทษ ตอนนี้พวกเจ้า ก่อความวุ่นวาย มีความผิดเช่นกัน ไม่แค่เพียงมีความผิด แต่ครอบครัวจะเดือดร้อนไปด้วย หากว่า ยังนึกถึงมิตรภาพที่เรามีต่อกัน จงปกป้องหนานเฉิน แว่นแขวนของเราให้ดี